สวัสดีครับ ผมปวินจาก อีซูซุพระนครรามอินทรา กม 8 วันนี้เราได้นำ Isuzu MU-X ทั้ง 4 รุ่นนะครับ มาจอดเรียงกันเพื่อเปรียบเทียบ ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีความแตกต่าง แล้วก็มีจุดเด่นที่น่าสนใจยังไงบ้างนะครับ เพื่อให้ลูกค้า ง่ายต่อการตัดสินใจ แล้วก็เลือกรถที่ถูกสไตล์กับลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแต่ละรุ่นมี จุดเด่นแล้วก็มีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ตัว Isuzu MU-X ทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือ ตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย จะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียงนะครับ Double Overhead Camshaft ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ Common Rail Direct Injection นะครับ พร้อม VGS Turbo และ Intercooler ตัวนี้เนี่ยถ้าเครื่อง 1.9 นะครับ จะให้ขุมกำลังที่ 150 แรงม้านะครับ ส่วนตัว 3,000 นะครับ จะให้ขุมกำลังถึง 190 แรงม้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวน้องสุดเลยนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัว Active ตัวนี้ราคาเริ่มต้นที่ 1,184,000 บาท ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ ราคาจะ บวกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เราจะไปดูภายในกัน ตัวนี้ เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมให้ความสำคัญเพราะว่า ตัวน้องเล็กเนี่ย เขาราคาถูกมากนะครับ 1,184,000 แต่ว่าได้ความเป็น Isuzu MU-X มาทั้งหมดนะครับ เครื่องยนต์อะไรก็เหมือนรุ่นพี่นะครับ แต่จะต่าง ตรงที่รุ่นนี้เนี่ย เน้นสำหรับลูกค้าที่นำไปแต่งสปอร์ตนะครับ หรือลูกค้าที่รักในความเป็น Isuzu MU-X นะครับ ก็สามารถ จับจองรุ่นนี้ได้เช่นกัน รุ่นนี้ก็มีพวงมาลัย Multifunction นะครับ ภายในมีหน้าจอ 8 นิ้วรองรับระบบ Android และก็Apple CarPlay มีระบบ เบรกไฟฟ้าทุกอย่าง แล้วก็มีระบบ หลายตัวนะครับ ที่ ช่วยในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้า ให้ล้อแม็กขอบ 17 มานะครับ ตัวนี้ด้านหลังเนี่ย ความเป็น MU-X อยู่ครบนะครับ รุ่นนี้ลูกค้าท่านใดสนใจเอาไปแต่งนะครับ เราก็มีบริการให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะไปแต่งเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ ขอบสเกิร์ต ใส่ ฝากระโปรงหน้าคาร์บอนสีดำหรือไป wrap หลังคาสีดำนะครับ หรือจะแต่ง กันชนหน้ากันชนท้ายทรงสปอร์ตได้หมดนะครับ ช่วงนี้ก็มีโปรด้วยนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ 25,000 30,000 40,000 60,000 80,000 หรืองบไม่เกินแสนหรือแล้วแต่ลูกค้าจะ เรียกร้องนะครับ ทางเราก็สามารถจัดให้ได้นะครับ น่าสนใจมากราคาล้านนิดๆนะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพี่ใหญ่ขึ้นมานะครับ เป็น ตัว Elegant นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 1,419,000 นะครับ ตัวนี้มีอะไรเพิ่มมาจากตัว Active บ้างนะครับ 1 เลยนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กเนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่สำหรับ Elegant เลยนะครับ ตัวนี้ขอบ 18 นะครับ ได้ไฟตัดหมอกเพิ่มเข้ามานะครับ เซ็นเซอร์ รอบคัน นะครับ เรามาดูภายในกัน ภายในตัวนี้เนี่ยให้เป็นเบาะหนังมาแล้วนะฮะ เป็นเบาะหนัง สีน้ำตาลทรัฟเฟิลหน้าจอ multifunction นะครับ หน้าจอ touch screen นะครับ รองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับ เบาะหนัง Coolmax นะครับ ตัวนี้เนี่ยเบาะหนัง ของเราเนี่ยระบายอากาศได้อย่างดีนะครับ ระบายความร้อนได้อย่างดี ตอนนี้เนี่ยรถที่จอดอยู่ตรงนี้ตากแดดมาทั้งวันแล้วนะฮะ ไม่ได้ติดฟิล์มด้วยนะครับ แต่ว่าเบาะเนี่ย ไม่ค่อยรู้สึกร้อนนะครับ เบาะตัวนี้จะไม่ดูดซับความร้อนนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนได้ดี ตัวนี้ก็ให้สีแดงมานะครับ ตั้งแต่ตัวElegant เนี่ยจะเริ่ม มีสีให้เลือกมากขึ้นนะครับ ก็จะมี สีแดงนะครับที่เพิ่มขึ้นมา สีดำนะครับ สีเทาดำนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Active เนี่ยจะมี2สีนะครับ มีสีขาวและสีบรอนซ์เงินนะครับ ด้านหลังนะครับเมื่อเทียบกับตัว Active นะครับ ก็ยังไม่ค่อยแตกต่างกันมากนักนะฮะ ก็จะมีแตกต่างกันหน่อยหนึ่งตัวนี้จะเป็น สีดำด้านนะครับ ส่วนตัว Elegant เนี่ยจะเป็นสี ดำเงานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะ ตัว Elegant เนี่ยจะให้ราวหลังคามานะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวรุ่นพี่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ เป็นตัว Isuzu MU-X รุ่น Ultimate นะครับ ตัวนี้สิ่งที่ได้คือ 1 ล้อแม็กที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นขอบ 20 เป็นลายสำหรับUltimate โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้ ระบบ ADAS นะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น จาก 12 ตัวนะครับ ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 17 ตัวนะครับ มีอะไรบ้างภายในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ด้านในนะครับ ตกแต่งด้วย เบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลทรัฟเฟิลนะครับ พวงมาลัย multifunction ตัวนี้เพิ่มพวงมาลัยไฟฟ้าเข้ามานะฮะ ตัว Ultimate เนี่ย ได้พวงมาลัยไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาละ หน้าจอ 9 นิ้วนะครับ รองรับ ระบบ Android และ Apple CarPlay ระบบ Air Auto นะครับ Air หลัง ระบบ ADAS ต่างๆนะครับ แล้วก็มีไฟ beam light นะครับ ไฟ beam light ตรงขอบประตูตรงเนี้ย นะครับ อันนี้แสงกลางวันจะจ้าไปนิดนึง แต่ว่ามันจะมีไฟ beam light อยู่ตรงนี้ แต่ว่าจะเป็นสีขาวนะครับ อยู่ตรงช่องตรงนี้ เบาะ นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางนะครับ 8 ทิศทาง แล้วก็ ด้านฝั่ง ผู้โดยสารตอนหน้าปรับได้ 4 ทิศทางนะครับ เรามาดูด้านหลังกัน ตัวนี้ด้านหลังก็ จะมีความคล้ายกันกับ ตัว Elegant นะครับ ต่อไปเรามาดูพี่ใหญ่สุดเลยนะครับ ตัวนี้ตัวพระเอกของเราเลย เป็นตัว RS นะครับ Isuzu MU-X RS อย่างแรกที่เรามองเห็นเลยนะครับ ก็คือ 1 ล้อแม็ก เป็นสไตล์ RS สติกเกอร์ด้านข้างนะครับ สัญลักษณ์ RS มีกล้อง 360 องศานะครับ มีระบบ ADAS เต็ม 17 ตัวนะครับ มีไฟตัดหมอกกล้องหน้าเซ็นเซอร์หน้านะครับ มีหมดทุกอย่าง ครบครัน ล้อแม็กขอบ 20 เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ภายในก็อย่างที่ทราบกันแล้วนะครับ หลายๆท่านก็ทราบแล้วว่า ตัว RS มีคุณสมบัติพิเศษยังไงบ้าง เบาะภายในก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้สีดำเป็นเบาะหนังคูแม็กเช่นกัน เย็บด้วยด้ายสี เขียวมะนาวนะฮะ เป็นสัญลักษณ์ RS อยู่ตรง ที่รองศีรษะนะครับ มีไฟเบียนไลท์ข้างประตูนะครับ ตรงนี้นะครับสีแดง แล้วก็มีตรงคอนโซลฝั่งผู้โดยสารนะครับ อีกหนึ่งจุดแล้วก็ข้างประตูอีกหนึ่งจุด นี่ ครบคันถือว่า เต็มเอียดทุกอย่างนะครับ ระบบความปลอดภัย กุญแจอัจฉริยะนะครับ พร้อมฟังก์ชันสตาร์ท แล้วก็ล็อก อัตโนมัตินะครับ มีปุ่มกดสตาร์ทนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ตัวนี้มีหลังคาสีดำนะครับ ตัว RS เนี่ยจะมีอยู่ 3 สีนะครับ ก็คือมี สี ตัวนี้สีเทาไทเกอร์นะครับ สี ขาวมุกแล้วก็สีดำนะครับ เป็นไงบ้างครับ 4 รุ่นที่เราได้แนะนำมา ที่ผมเอามาเปรียบเทียบให้ ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เข้าใจง่าย นะครับ ก็ ไป ลองศึกษา เกี่ยวกับความชอบดูนะครับ ว่าลูกค้าท่านไหนชอบสไตล์ไหนนะครับ ตนเองเหมาะกับ Isuzu MU-X รุ่นไหนสไตล์ไหนนะครับ ถ้าตัดสินใจยังไงแล้วนะครับ สนใจอยากออกรถใหม่ก็สามารถทักมา ที่ เซลปวินนะครับเพจ Isuzu พระนครรามอินทรา กม. 8 เซลปวิน 062-306-4913 หรือจะ ทักมาตรงช่อง YouTube นะครับปวินเอกโตปกรณ์หรือช่องพาวิน 918 นะครับ เซลปวินยินดีให้บริการแล้วก็ ทำให้ทุกเคสนะครับเป็นเรื่องง่ายนะครับ ลูกค้าจะได้มีความสุขเซลล์ก็มีความสุขด้วยครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ